สวัสดีครับเพื่อนๆก็ เหมือนเดิมนะครับ ผมตั้ม Guitar Live ก็จะมาแนะนำ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Arpeggio หกสายแล้วนะครับ อ่า ก็ ต่อเนื่องกันนะครับ จากคลิปที่แล้วมาก็สองสายสามสายสี่สายห้าสายหกสาย แล้วก็ฝึกกันมาแบบทั้งคอนะครับ โอเค Arpeggio หกสายก็คือ ก็เรามาดูที่ สายที่หกเลยนะครับ โน้ตรูทตัว C นะครับ ก็ตำแหน่งที่แปดนะครับเฟสที่แปดบาร์ที่แปด ก็จะอยู่ใน ของฟอร์มชุดนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นถ้าไล่ตาม pattern นะครับก็จะอยู่ pattern ที่ อ่า นะฮะ สี่นะครับ pattern ที่สี่ นี่ pattern ที่หนึ่งนะครับ pattern ที่สอง pattern ที่สาม pattern ที่สี่ pattern ที่ห้า pattern ที่หก อ่า pattern ที่เจ็ด กลับมา pattern ที่หนึ่ง อ่าแล้วก็สองสามไปเรื่อยๆ อ่าเรามาพูดถึงอ่า Arpeggio หกสายนะครับ ก็คือเรามาเริ่มที่ C major นะครับ เซเว่น ผมจะใช้อยู่สองแบบนะครับก็คือจะเป็น อ่า major เซเว่น คือผมจะมีโน้ตตัว B เข้าไปด้วย C E G B อ่า major เซเว่น เพิ่มโน้ต ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดเข้าไป อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า กับอีก pattern หนึ่งที่ผมจะตัดโน้ต บางตัวออก อ่า C E G E ก็คือจะ ตัดโน้ตตัว G ออก และตัว B ออก อ่า ผมจะตัดโน้ตออกสองตัวเพื่อจะให้เพื่อจะได้แบบ sweep แบบนี้ อ่าแต่เราก็ต้องเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรครบตัวโน้ตได้ด้วยนะครับ อ่า อ่าอันนี้คือครบนะครับนี้ตัดออกสองตัวโน้ต อ่าครับเพื่อนๆ ก็ ในคลิปนี้ ก็จะ แนะนำเรื่องชุดนี้แหละครับหกสายนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเคคราวนี้เรามาดู Arpeggio C major เซเว่น ก่อนนะครับ C E G เพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดไป B C E G เพิ่มโน้ตตัวเจ็ดไปเป็น B C อ่า อ่านะครับ คราวนี้พอ อ่าพอมันเป็น พอมันเป็น minor พอมันเป็น minor นะครับ ผมก็จะใช้เหมือนเดิม ผมก็จะมองมองชุดนี้ A minor อ่าพอเราก็เลื่อนมาใส่ของ อ่า C minor อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า major นะครับ C major B C C major เซเว่น C minor อ่านี่นะครับ คราวนี้พอเรามาดูของเรื่อง diminish ผมก็จะหาจาก A diminish ก่อนนะครับ อ่า อันนี้ผมจะไม่ค่อยแม่นนะครับ diminish ในเรื่องของ หกสายนะครับของ diminish ก็จะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยจะ คล่องนะครับต้องหาหน่อยอ่าโอเคคราวนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆพอเราฝึกเราก็ ไล่ไปจาก major Arpeggio major หกสายแล้วก็เป็น minor แล้วก็เป็น อ่า diminish นะครับอ่า C major เซเว่น หกสายนะครับ อันนี้เรา เราเอา แบบอย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับเป็น major เซเว่นแล้วเราเราเลื่อนไปตามตาม root นะครับ อ่าอันนี้เราก็จะเลื่อน เลื่อนขึ้นหน้าไปก่อนแล้วค่อยไล่หลังก็ได้ครับโอเค อ่าต่อไป B major A major G major ไล่กลับมาครับ A major B major C major เซเว่น Arpeggio D major เซเว่น Arpeggio E G อ่าพอเราไล่ไปนี้ปุ๊บเราลองตัดโน้ตออกสองตัวนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนเรื่องของ Arpeggio หกสายนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็น อ่าเรื่องของ การเดินไปในทางเดินคอร์ดนะครับของ Arpeggio หกสายนะครับอ่าเราลองดูนะครับ C major ก่อนนะครับ D minor E minor อ่า F major G major A minor อ่า B minor B diminished อ่านะฮะลองผมลองหา A ก่อนนะฮะ อ่า อ่าอ่านะครับเอาใหม่นะครับ อ่า C major seven D minor Arpeggio E minor Arpeggio E major seven G major seven A minor B diminished C major seven D minor E minor G major F major ครับ G major A minor B diminished อ่า มาจบที่ C major seven อ่า โดยประมาณนี้ครับเพื่อนๆ จะสังเกตว่า อ่า บางฟอร์ม ผมไม่ค่อยคล่องนะครับ อย่าง diminished หกสาย อ่า ก็ยังไม่ค่อยคล่อง เห็นไหมเพื่อน เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่ได้คล่อง อาจจะคล่อง diminished พวกสามสายสี่สายมากกว่า อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้แต่อันนี้ก็คือว่า อ่า แนะนำนะครับ ทำให้ดูแล้วก็ประมาณว่าเราน่าจะฝึกประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าไปทาง major แล้ว minor แล้วก็ diminished ไปก่อนนะครับ อ่าแต่ส่วนเรื่องเติมโน้ตแล้วก็เติมกัน ที่หลังนะครับ เรื่องของเซเว่นหรือ โน้ตซิกนะครับแฟลตเจ็ดแฟลตห้าอะไรนะครับ อ่า ก็ พอเราได้ สัดส่วนตรงนี้แล้วใช่ไหมพอถึงขั้นนี้แล้วก็ เราก็จะได้ Arpeggio ทั้งคอนะครับ สองสายสามสายสี่สายห้าสายหกสาย คราวนี้มาถึง พอต่อไปแล้วก็จะมาประมวลผลเหมือนว่าเราก็ใช้ทั้งหมดเลย นะฮะใช้ทั้งหมด ทั้งสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกสายอ่าเราฝึกใช้มัน เราจะเริ่ม ที่ Arpeggio ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ทางนี้ในคลิปนี้เราอยู่ใน Arpeggio หกสาย ผมก็จะเริ่มหกสายก่อนแล้วกันครับ อันนี้เราก็จะฝึกไป ตามทางเดินคอร์ดนะครับก็คือ เริ่มจาก C major แล้วก็ D minor E minor F major G major A minor แล้วก็ B diminished แล้วก็ C major กลับมาที่ C นะครับอลองดูนะครับเพื่อน อ่า ก็ผมจะพยายามเล่นไปแล้วพูดไปด้วยนะครับก็ เราเริ่มที่หกสายก่อน อ่า C major เซเว่นนะครับ ต่อไปเป็น อ่า D minor อ่า อ่านะครับเอาใหม่นะครับ C major เซเว่น D minor E minor อ่าต่อไปเป็น F major สายห้า ห้าสายนะครับ G major สี่สาย A minor สี่สาย อ่า B diminished C major เซเว่น สี่สาย Arpeggio อ่า D minor อันนี้ C ครับ สี่สาย ต่อไปเป็น D minor สามสาย E minor F G A minor B diminished C major D minor E minor F G A minor B diminished C major เซเว่น D minor อ่า E minor F major G major A minor B diminished C major D minor E minor F major G major A minor C major อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อย่าสังเกตว่า จะสับสน ไปไม่ใช่น้อยนะครับ <laughs> เพราะว่าเรา จะใช้ทั้งหมดนะครับ สับไปสับมานะครับ อืม ก็หวังว่า จะเป็นแนวทางในการฝึกนะครับ อ่า และเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝึกกีตาร์ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ ก็ฝึกไปในแบบ ที่ตัวเองเข้าใจนะครับ เรื่องความแม่นยำนะครับ ความคมชัด เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ ฝึกกีตาร์ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ